สวัสดีสบายดีครับ โอกาสครั้งหนึ่งเนาะที่ได้ไปสัมผัส อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิด้วย แรงดึงดูดของ ป่าหินงามกับธงดอกกระเจียว ก็มีโอกาสได้ไป เห็นว่าเอออำเภอนี้เพิ่นก็มีกังหันลม ที่ใช้ผลิต ไฟฟ้าหลายเพราะว่าขณะที่ขับรถผ่านไปนำเส้นทางน่ะอู้ เห็นหลายอีหลีนะ ก็อยากให้ฟังข้อมูลที่ได้มาจากอินเทอร์เน็ตเนาะว่า กังหันลมบ่อนนี้น่ะมันมันเป็นจั่งใดเป็นไปเป็นมาจั่งใดเนาะเอาฟังเบิ่งก็ได้จักนิดหนึ่งเนาะ
เขาพนมโดมถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง ของอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ ยอดเขาพนมโดมสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ หกร้อย เมตร เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มาก อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิมีภูมิศาสตร์ที่มีภูเขาสลับป่าไม้ ลมค่อนข้างแรงจึงได้สร้างกังหันลมไว้ผลิตกระแสไฟฟ้าเป็นจำนวนมาก อำเภอเทพสถิตจึงชื่อได้ว่าเป็นเมืองกังหันลม
ที่จริงแล้วธงกังหันลมไฟฟ้าแห่งแรกนั้นมีอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาเนาะ อยู่ที่อำเภอด่านขุนทดกับอำเภอเทพารักษ์ เอาลองฟังข้อมูลเบิ่งจักหน่อยเนาะ
ทุ่งกังหันลมไฟฟ้าห้วยบงตั้งอยู่ที่อำเภอด่านขุนทดและอำเภอเทพารักษ์จังหวัดนครราชสีมาเป็นโครงการผลิตไฟฟ้าพลังงานลมเวสห้วยบงสองและเวสห้วยบงสามขนาดใหญ่แห่งแรกของประเทศไทย มีกังหันลมทั้งหมด เก้าสิบ ต้นตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่น ไร่ซึ่งถือว่าเป็นกำลังการผลิตพลังงานลมสูงสุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
พี่น้องครับนอกจากนี้เรายังสิเห็นธงกังหันลมที่ใช้ผลิตไฟฟ้านี่อยู่เกือบทั่วประเทศครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง จุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คืออยู่ที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ อ่ะ ครับหลายท่านก็อาจจะอยากรู้ว่า ไอ้ที่ว่ากังหันลมเนี่ยมันมีขนาดใหญ่ขนาดโตส่ำใด พอดีผมได้ไป สัมผัสข้อมูลบางอย่าง อยู่ที่เทพนาวินฟาร์ม นี่อยู่ใกล้ๆกับอำเภอตัวเมืองเทพสถิตนี่แหละครับ ก็ไปเห็นใบกังหันใบหนึ่งซึ่ง ได้สอบถามได้ข้อมูลว่ามันชำรุดเพิ่นก็เลยว่าขึ้นติดตั้งเพิ่นก็เลยจัดแสดงไว้ ให้คนได้ไปเบิ่งกัน ก็มีโอกาสได้ไปเดินเดินรอบกังหันแล้วก็ถ่ายรูปมา เอามาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งมา มันมันน้อยมันใหญ่ส่ำใดเนาะ ก็เบิ่งฟังฟังข้อมูลนี่เป็นนิดหนึ่งครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือใบ ของกังหันลม เพื่อใช้ในการผลิตไฟฟ้า อันนี้เป็นใบกังหันที่ ชำรุด ใช้การไม่ได้ ก็เลยบริษัทก็เลยมาตั้งโชว์อยู่ตรงนี้ ผมดูจากฐาน ฐานของใบพัดที่มันไปเชื่อมต่อ ไปเชื่อมต่อกับตัวตัวหมุนน่ะ ตัวแกนหมุนตัวบนนี่ อันนี้น่าจะอยู่ประมาณ สองเมตรนะครับ หมายถึงว่าเส้นผ่าศูนย์กลางสองเมตรครับ อ่าเดี๋ยวจะถ่ายเปรียบเทียบให้ดูว่ามันจะใหญ่ขนาดไหน โอ้โห มันจะธรรมดาสักเมื่อไหร่ครับ นี่กังหันสุดยอดเลย การออกแบบนี่ไม่ใช่ว่ามันจะออกแบบ คิดง่ายๆต้องออกแบบว่า รับลมเท่าไหร่กินลมเท่าไหร่ มันถึงจะหมุนใช่ไหม นี่ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูที่ปลายตะกี้เนี่ย เราดูที่โคนเนาะ ที่ผมบอกแล้วก็คือ เส้นผ่าศูนย์กลางนี่ประมาณสองเมตร ประมาณสองเมตรนะครับ ไม่ธรรมดา ความยาว ความยาวน่าจะประมาณ ห้าสิบหรือว่าหกสิบเมตรนะครับเพราะอะไรเพราะว่า ฐานของเสานี่ สูงเก้าสิบเมตรนะครับ เสานี่สูงเก้าสิบเมตรแล้วก็ใบพัดมันยื่นลงมาอีกน่าจะอยู่ประมาณ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูต้นนี้ นี่ต้นนี้ต้นนี้ นี่มันมันน่าจะอยู่ประมาณครึ่งเสา เพราะนั้นน่าจะประมาณสี่สิบห้าเมตรหรือว่าห้าสิบเมตรอันนี้คือปลายตอนปลายช่วงปลายของเขา เอ่อของใบพัดนะครับ เดี๋ยวผมเดินรอบๆ เดินเดินให้ดูได้เลย นี่เห็นไหมครับ นี่นี่นี่ นี่คือใบพัด ที่เขาออกแบบมาตาม หลักของพลศาสตร์ นี่เป็นใบพัดไปเดิน อันนั้นคือตัวกังหันนะ ตัวที่ เขาบอกว่ามันชำรุด อืมมันชำรุดไม่รู้มัน ชำรุดตรงไหนเราไม่รู้จักหรอกนี่เห็นไหม ผมจะไปถ่ายอีกมุมหนึ่งให้ชม เท่าไหร่แล้วนี่ สอง สองนาทีเศษแล้วที่ผมถ่ายมา อ่ายืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะให้ดูกังหัน ต้นนี้ ของพนาวินฟาร์ม อีกต้นหนึ่งนะครับ เราเดินให้รอบดีกว่าเนาะ เดินให้รอบเลย ความยาวของวิดีโอนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก สามนาที อันนี้คือส่วนส่วนโคน ที่เราเดินผ่านมาตะกี้นี่คือส่วนปลาย ครับนี่ไงส่วนโคนที่ผมบอกว่า เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสองเมตร ตรงนี้เอง ครับใหญ่มาก ใหญ่มากดู ดูด้านบนดูครับ บริษัท อิจิโก้ บริษัทอิจิโก้ สุดยอดเลย นั่นคือ คนที่นำทางเรามาแล้วก็พาหนะคู่ใจ สาวจูดี้ เดี๋ยวดูต้นนี้ให้ ให้เต็มตาเลยเอา ดูให้เต็มตาเลย เห็นไหมครับ
ครับที่ถ่ายมาให้เบิ่งตะกี้นี้พร้อมกับคำบรรยายก็เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งเนาะ ที่ อ่าที่เราได้มาเล่าสู่ พี่สู่น้องฟัง ทีนี้มันก็มีข้อมูลอีกหลายข้อมูลที่เราอาจสิต้องการอยากรู้ ก็ไปแอบๆมาได้ข้อมูลมาคือกันว่า ราคาของแต่ละต้นนี่มันประมาณเท่าไหร่ เท่าที่ได้ข้อมูลมาเอาเป็นว่าต้นละประมาณร้อยล้าน ต้นหนึ่งร้อยล้าน มื้อหนึ่งนี่ ต้นหนึ่งนี่สิผลิต กระแสไฟฟ้าและขายให้ทางการนี่ ได้หลายปานใด เท่าที่ได้ข้อมูลมานะเท็จจริงจั่งใดก็บ่รู้ ได้ประมาณมื้อละแสน มื้อละแสน ปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวันก็ ก็ลองคูณเบิ่งเอา ระยะการสัมปทานนี่ประมาณสิบห้าปีครับอยู่ประมาณนี้ นี่คือข้อมูลของ ของที่ไปอ่าที่ไปหามา ให้พ่อแม่พี่น้องฟัง บ่อนที่เฮาถ่ายนี่อยู่ที่ อ่า เทพนาวินฟาร์ม เป็นของอีกบริษัทหนึ่งนะครับ ถามว่าบริษัทนี้นี่มีสะมีอันกังหันจักต้น อ่ายามที่เฝ้าอยู่หั่นเพิ่นบอกว่ามีอยู่สามต้น ของเพิ่นนี่มีอยู่สามต้น ทีนี้ถ้าดูว่า ทางอำเภอเทพสถิตนี่มันสิมีอยู่จักต้น ต้นที่ เห็นนี่เว้ยอ่อนบ่ต่ำกว่าบ่ต่ำกว่าร้อยต้นละเอาหลายอีหลี ครับเอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็คงจะไว้เท่านี้ครับนำเรื่องกังหันมากังหันลมที่ผลิตไฟฟ้ามาให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งกัน ขอขอบคุณทั้งหลายเด้อที่ติดตามสวัสดีสบายดีครับ